ถ้าคนจะถามว่าแล้วเคล็ดลับทำยังไงให้มัน ขึ้นมาเป็นลำดับหนึ่งเลย ความลับของพี่คืออะไรจึงอยู่ตรงนี้ได้และอยู่มาจนทุกวันนี้ จะตอบว่าอะไรครับ
ต้องไม่ ไม่ ไม่ใช่แค่คำในสัมภาษณ์อ่ะมันต้องเป็นคำในใจจริงๆอ่ะ
ต้องไม่ใช่แค่คำสัมภาษณ์
มันต้องมันใจจริงๆอ่ะที่บอกว่ารักที่บอกว่าทุ่มเทที่เรามีความสุขรักกับการที่อยู่ตรงนี้เลือกแล้วที่จะอยู่ตรงนี้มีความสุขที่เป็นนักร้องจะเป็นคนของทุกคนมันไม่ใช่มันไม่ มันต้องไม่ใช่แค่คำสัมภาษณ์ แต่มันต้องอยู่ในใจ ของจริง
แต่ว่าพี่ไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนเลยในการที่ผมไปเดินห้างไม่ได้ผมใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาไม่ได้ไปไหนอะไรไม่ได้
คือคือ ไม่เลยครับ
เพราะพี่รักสิ่งที่เป็นมาก
ถูกครับก็ไม่เห็นจะต้องไม่เห็นถ้าตายคงตายไปแล้วถ้าผมไม่ได้ไปเดินห้าง
<laughs> ลงแดงไปแล้ว
ใช่ครับก็ก็ตอนเราไม่มีเราก็ไม่มีห้างนี่
อืม
พอตอนเรามี เราก็ไม่เห็นไปห้างเลยแต่ไปแต่ไปในลิฟต์ขยะครับเราขึ้นไปเล่นเลยงั้นอ่าเราก็ได้เที่ยวห้าง
อืม แต่ไม่เห็นอะไรเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร เราอยากได้อะไรเราก็ให้
พี่รู้ว่าบันไดเลื่อนเขามีแล้วนะเดี๋ยวนี้
ไอ้บ้า ท่านผู้ชมครับ ดูมันสิครับมันบ้าจริงๆครับ
มันบ้าครับ
ตอนตอนเริ่มร้องเพลงนี่มีตื่นเต้นขนาดไหนไหมฮะ
โอ้โหครับพี่ตื่นเต้นตลอดเวลาตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นเวทีจนกระทั่งวันนี้
จนวันนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยฮะ
ครับพี่ตื่นเต้นตลอดเวลาพี่ตื่นเต้นมากๆทุกครั้งที่จะขึ้นเวทีเมื่อกี้พี่ก็เป็น ทุกครั้งที่จะออกมา
เฮ้ยนี่นี่ผมเริ่มภูมิใจเลยนะเพราะผมยังเป็นอยู่
ใช่เก็บรักษา
แล้วผมจะได้บอกทุกคนว่าพี่เบิร์ดก็เป็นเว้ย
เฮ้ยพี่เบิร์ดเป็นก่อนเลยนะแล้วพี่เบิร์ดสะสมความตื่นเต้นเยอะๆๆๆๆๆๆขึ้นมันไม่
อ่า
ไม่
ได้น้อยลงเลย
คือ คือตอนแรกๆตื่นเต้นเนี่ยโอเคใช่ไหม
โอ้ยร้อนเว้ยเฮ้ย
เออ
สักพักเดี๋ยวจะมีการถอดเสื้อคุยนะครับเพราะมันร้อน
อ่า อ่าติดตามต้องติดตามต่อไปเดี๋ยวจะมีถอด
พี่บอกเราว่าพี่ตื่นเต้นทุกครั้งและพี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีด้วย
ใช่ พี่คิดว่าความตื่นเต้นเนี่ยเป็นสมบัติอันล้ำค่าของการของคนที่อยู่ในอาชีพนี้
อืม
นั่นนั่นหมายความว่าอยู่ยังแบบ
อืม อืม
มีความสุขตื่นเต้นที่จะออกไปเจอกับทุกคนหรือในอาชีพของตัวเองอยู่แต่ถ้าเกิดเราแบบนิ่งซะแล้วทุกอย่างเป็นรูทีนทุกอย่างเป็นหน้าที่ ถ้าเราไม่ตื่นเต้นคนดูก็ไม่ตื่นเต้นล่ะ
อืม เขาก็จะต้องจับได้เขาจะต้องรู้สึกคล้ายๆอย่างนั้น
เขาก็จะเฉยครับเขาก็จะเฉยเลย
มีความรู้สึกไหมครับว่า เวลาใครก็ตามถูกยกไว้เป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
แล้วเวลาผ่านไปเนี่ย เขาว่ากันว่ารักษาแชมป์เนี่ยยากกว่าชิงแชมป์ให้ได้อีกถูกกดดันกับเรื่องราวแบบนี้ไหมครับ
พี่เบิร์ตว่ามันอยู่ที่ใครจะคิดว่าใครเบอร์อะไรพี่เบิร์ตไม่เคยคิดไง พี่เบิร์ตก็อยู่ของพี่เบิร์ตได้โดยไม่มี number แต่ว่าสิ่งที่ผมมีอยู่ในปัจจุบัน ในที่พี่เบิร์ตเป็นอยู่พี่เบิร์ตก็ happy ที่สุดแล้วว่าจะเรียกตัวเองทำไมล่ะว่าเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรไม่ใช่เรื่องเราเลยแล้วแต่คนก็เรียกเราดีกว่าเนี่ย
เอางี้กลัวไหมครับว่าวันหนึ่ง มานั่งในรายการแล้วไม่มีใครตามมาวีดวาดอะไรเลย ก็นั่งอยู่คนเดียวมีพิธีกรนั่งถามกันสองคนกลัวไหมครับ
ไม่มี
ก็
อย่าเพิ่งตอบแทนสิเธอ เธอก็ต้องไปดูแลสามีดูลูกบ้างนะนะโอ้ก็ให้พี่เขามาทำงาน
นี่ก็ไม่มีเหมือนกันไม่มี
มามามามีเรื่องกันมาเอาไว้ ยังไงเนี่ย นี่กลัวไหมครับกลัวไหมครับว่าวันหนึ่งไปไหนแล้วก็ไม่เห็นมีใครเรียกพี่เบิร์ดเหมือนในเพลงนั้นน่ะ
อ๋อไม่มีภาพนะ
เพลงอะไรนะน้องเพลงอะไรนะ ที่ไปแล้วไม่มีใครรู้จักพี่เบิร์ดเออถ้าชีวิตจริงมันเกิดขึ้นแล้วมันแล้วเขาลืมเราไปแล้วอะไร
ถ้าพี่น้อยไม่ทักพี่อ่ะอันนั้นเกิดเรื่องแล้วเนอะ เพราะว่าไม่รู้ดิมันไม่มันไม่มีภาพอะว่าเราเราต้องเราจะต้องเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยในเมื่อปัจจุบันกับระยะทางที่เรามาจนถึงวันนี้เราดีกันอยู่แบบนี้
อืมพี่ไม่ได้คิดเผื่อไปอย่างนั้นทำวันนี้มันดี
เออพี่ ใช่แล้วสมมติว่าพี่อายุแปดสิบแปด แปดสิบเก้าถ้าดูยังอยู่อ่ะ
ครับ
พี่ก็จะ พี่ก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ได้
ถ้าถ้าผมไม่อยู่ผมจะมาหลอกพี่
คือพี่ว่า
เอาสิ
เออแบบประมาณนี้คือ ไม่รู้เพราะเราเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนครับฮะ
แล้วไม่จำเป็นต้องอยากรู้ด้วยใช่ไหม
อืมไม่เลยไปแบกทำไม
อืม
ไม่รู้จะแบกทำไมอะครับ
อืม
คือรางวัลที่ได้มาหรือหรือทุกคนที่เรียกมาก็ขอบคุณมากที่ได้เรียกเราว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น
ครับ
มันชื่นใจทุกครั้งอะที่ได้ยินไม่เคยไม่เคยชินเลยคือคือได้รับทุกทีก็
อืม
happy ทุกทีมีความสุขทุกทีแล้วก็เป็นแบบไปบอกแม่ทุกทีว่าเราได้อย่างนี้แล้วได้อย่างนี้แล้วแต่ถ้าเผื่อเราไม่ได้เราก็ไม่ได้ตีอกชกตัวหรือไปควานหาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ได้ครับ
ระหว่างคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ยพี่เบิร์ดจะเรียกเสียงจากแฟนๆแบบคือเป็นช่วงๆเลยอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
มีเป็นเทคนิคอะไรพิเศษป่ะฮะ
คือจริงๆแล้วพี่เบิร์ดอยากจะไปไปพร้อมๆกับแฟนของพี่เบิร์ดคือในวันที่เราร้องในวันที่เราเต้นที่เบิร์ดเขาเขามองเฉยๆอย่างเงี้ยเขามองอยู่เฉยๆเขาก็ทำได้แต่พี่ยอมไม่ได้ไงคือพี่ยอมไม่ได้
พี่จะไปบังคับเขา
ใช่พี่บังคับเขาพี่จะเต้นเต้นเสียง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 มาเลยเสียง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 
คือต้องดึง
อย่างเงี้ย
โอ้แต่นี่ power จริงๆนะ
ใช่ครับเขาจะแบบมาเอาเอาเอาดูพูดดังๆนัดพูดดังหนึ่งสองสามพูดอะไรก็ได้พูดดังๆพูดดังพูดดังเอ๊ะเสียงมาเสียงมาแล้วเสียงมา
พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดจะเสียงดังไปทำไมครับพี่จะทำทำไมครับ
เอ๊ะเสียงจะได้
พี่ครับคนเราอยู่กันอย่างสงบได้ครับจะไม่ต้องมาเสียงดังครับ
เห็นไหม มันก็ได้ออกอ่ะ
ฮะ
คือมันได้ออกมาด้วยกัน
ผมรู้ละผมดูจากพี่นะต่อให้พี่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ work ไอ้โต๊ะสามโต๊ะสี่อะไรเส้นเล็กเส้นน้ำเส้นใหญ่แห้งก็ work พี่ work แบบนี้ขายก๋วยเตี๋ยวก็ work
แล้วว่าต้องไปพร้อมๆกันนะครับแล้วพอเราทำแล้วเนี่ย
เออ ฮะ
มันได้ระเบิดอ่ะมันได้ไปพร้อมๆกันน้องก็จะนั่งเฉยๆไปแล้วก็ต้อง อย่างเงี้ยแล้วเขาจะมีความสุขปลดปล่อย
วิธีการนี้คิดค้นคิดค้นขึ้นมาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยเหตุการณ์อะไรหรือว่ามัน
ไม่เคยคิดเลยสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่ได้วางแผนไว้ว่าเดี๋ยวเราจะ
วางไม่ได้ถ้าพี่เป็นคนวางแผนอะไรมากไม่ได้จืด
เออใช่สัมภาษณ์นี่นะฮะท่านผู้ชมไม่ให้เรามาเตรียมก่อนว่าจะถามอะไรนะฮะนี่พี่เบิร์ดไม่ไม่ดูไม่ไม่สนใจอยากถามก็ถามมาเดี๋ยวจะตอบ
ใช่
ไม่ให้ไม่ดู
เพราะ ละครหนังถึงเล่นเขาเขาไม่ได้เพราะจริงนะ <laughs> พี่เคยเล่นหนังละครอยู่เรื่องนึงนะครับก็ให้บีบคอพี่บีบคอจริงเลยคนว่าเฮ้ยเฮ้ยตายจริงนะ
ฮะ แล้วคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ยคือใช้พลังเยอะมาก
ครับ
แล้วคอนเสิร์ตหนึ่งนี่หลายรอบมากเรียกว่าเป็นเป็นตำนานหนึ่งก็ได้คือเป็นคอนเสิร์ตที่
เออพี่ทำไมไม่เอาที่ใหญ่ๆแล้วรอบเดียว
เออรอบเยอะจริง
ปิดสนามกีฬาปิดพัชราใสยอะไรเงี้ย
ไม่เอา ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมเอาสิบสิบรอบ
คอนเสิร์ตหนึ่งนี่ประมาณกี่รอบฮะพี่เบิร์ด
คนที่ทำสถิติไว้ก็สามสิบเจ็ดรอบนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ล่าสุดในแบบเบิร์ดเราทำสิบสองรอบหนึ่งรอบ Impact เท่ากับห้ารอบศูนย์วัฒนธรรมเพราะฉะนั้นสิบสองรอบก็เท่ากับหกสิบรอบ
อืมอืม
นี่นะครับ
ทำไมไม่ทำใหญ่ๆเลยกว่านั้นแล้วรอบเดียวสองรอบจะได้ไม่เหนื่อย
พี่พี่ว่า อยากเจอทุกวันน่ะ
อ๋ออยากเจอทุกวัน
อยากเจอทุกวันสนุกเหมือนเจอเพื่อนเหมือนมี family มีปาร์ตี้มีงานวัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากให้ทุกคน happy ครับแบบ ครั้งเดียวมันไม่พอแหละพี่เบิร์ดว่า
มีคนมาหลายรอบไหม
แต่ทั้งนั้นแหละครับ
ที่เยอะๆนี่กี่รอบฮะ
อ๋อน้องดูหลายรอบเหรอ
ทุกรอบเหรอโอ้โห อย่างนี้ปลื้มนะจัดหลายรอบแล้วก็มาทุกรอบเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
ไม่ผมกำลังคิดว่าคนที่อยู่กับ
สมมติ
ไปไหนก็คนรักคนรักคนรักแต่มนุษย์มันจะต้องอาจจะได้เจอบางอย่างที่ไม่ได้คาดว่าจะเจอเช่นคนไม่ชอบพี่อย่างเงี้ยอ่ะ
มี คนไม่ชอบพี่ก็มีครับก็มีก็มี ไม่ชอบเพราะว่าไม่ชอบไม่มีเหตุผลเขาก็ไม่ผิดที่เขาไม่ชอบ
หมั่นไส้อะข้อหายอดนิยมของคนไทย
เอออุ้ยเทพนักนะมึงเงี้ยมันก็ต้องมีไงอะไรมึงก็ดีเลยมึงก็ดี
เหาะได้เปล่าวะ
เออหอได้ปะวะเห็นไหมเนี่ยเงี้ย คือเรามี
อ๋อมีนะมีนะคนตรงนั้น
เรามี เรามีคำตอบพวกนี้อยู่ในใจอยู่แล้วไงผมธรรมดามากครับผมเป็นเหมือนกัน ผมมีทุกอย่างเหมือนทุกคนเลยครับแต่ว่าถ้าไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้ามีโอกาส
เสียใจไหมพี่จริงๆแล้วเสียใจไหม
อันเนี้ยมันกำลังหาคำตอบที่จริงๆอ่ะ จะบอกเสียใจก็ไม่ใช่ ใช่ไหมจะบอกไม่เสียใจก็ไม่ใช่แต่มัน question ว่า
แต่มันรู้สึกอะ
มันรู้สึกมันมีแต่แบบจิ๊ดหนึ่งว่าทำไมไม่ชอบผมผมไปทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดรู้ว่าผมไปทำอะไรให้ไม่ชอบก็ถ้าไม่ชอบจริงๆนะผมผิดก็ขอโทษได้เลยนะแต่ถ้าบอกว่าคุณไม่เคลียร์มาคุยกันดีกว่าอย่าทำอย่าทำแบบนี้อย่างเงี้ย
เอางี้เอากรณีล่าสุดเลยที่มีกระแสข่าวเกิดขึ้นมา
อือ
บอกว่าพี่เบิร์ตเนี่ยส่งน้ำไปให้กับผู้ชุมนุมคราวนี้ประเทศเราอยู่ๆก็เกิดมามีคนเกลียดกันสองกลุ่ม
ใช่เขาเล่นกีฬาสีกัน
แล้วถ้ากลุ่มหนึ่งบอกว่าคุณธงชัยไปสนับสนุนกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเกลียดคุณธงชัยไปอย่างเงี้ย
ใช่
กรณีข่าวอันเนี้ย
ก่อนมีข่าวจริงๆแล้วข่าวเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะมาในวันสงกรานต์ปีปี
ปีที่แล้ว
ปีปีแล้ว
ปีที่แล้วอ่ะ
ในวันนั้นน่ะพี่เบิร์ดสงกรานต์น่ะสาดน้ำมาให้เบิร์ดดูก็เห็นเลยป่ะ
ครับ
เล็กๆอ่ะ
ครับ
ทั้งโคตระเลยเล่นกันอยู่ในสระนั้นน่ะสาดน้ำอยู่ในสระแล้ว
ที่บ้านพี่อะครับ
ที่บ้านพี่
ฮะ
เราก็เฮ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 กัน
ฮะ
เฮสิพับก็มีโทรศัพท์บอกว่าพี่เบิร์ดไปทำกิจกรรมเนี้ยไปแจกน้ำนะครับ
ส่งน้ำไปให้กับผู้ชุมนุมอ่ะ
ใช่ไปตรงไหนวะ ไปยังไงวะทีนี้พี่เป็นคนที่ชินกับข่าวหรือว่าว่าอ่ะลือกันก็ไม่เป็นไรก็ไม่ไม่จริงเราก็อยู่บ้านไปเรื่อยๆคือถ้าเกิดคนที่รู้จักพี่เบิร์ดอ่ะก็จะรู้ว่า ไม่มีทางจะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยเพราะฉะนั้นไม่เคยได้ไปไหนกับใครเขาเลยอยู่ในบ้านเนี่ยสีเขียวจะเป็นกวางดาวอยู่แล้ว ไม่เคยไปไหนเลยครับโค้ชเข้าปากได้เลยนะครับว่าไม่เคยไปไหนกับใครเขาเลยและเบิร์ตไม่มีสีครับเบิร์ตจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีและพี่ไม่ใช่คนที่ออกมาพูดนะครับว่าอันนี้ผมไม่ใช่นี่ผมไม่ไม่อะครับผมเฉยๆเพราะว่าคนไทยที่รักพี่เบิร์ตอะแฟนเพลงจะรู้เลยว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในวงการเนี่ยการเมืองจะไม่ยุ่งเลย แต่พร้อมเสมอที่จะช่วยรัฐบาลไม่ว่าจะให้เราทำอะไรเราเป็นศิลปินเราเป็น artist เราเป็นนี่หน้าที่ของผมคือร้องเพลง ผมเป็นนักร้องครับผมเป็นทำอย่างอื่นไม่เป็น
ครับ
พี่เบิร์ตครับมันมีกฎธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งว่าไม่มีใครได้อย่างเดียวไม่มีใครเสียอย่างเดียว
ถูกครับ
ทุกคนจะมีได้และมีเสียมีรับและมีจ่าย
ถูกครับ ถูกครับ
พี่เบิร์ตได้รับ แรงความรักความชื่นชอบได้ต่างๆเหล่านี้มากมาย
ครับ
จะจะถ้ามองในเชิงธุรกิจก็ประสบความสำเร็จในเชิงความรักก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
พี่เบิร์ตเสียอะไรไปครับ